เอาพี่น้องมื้อนี้อ้นศิลปะสิพามาใส่เบ็ดพี่น้องนี่ พายแพพี่น้องนี่เบ็ดป้อมพี่น้องเบ็ดป้อมใส่เหยื่อเป็นเหยื่อหอยเชอรี่พี่น้องเด้อนี่ ว่าสิมาใส่เอาเอียนพี่น้องนี่ โอ้ยผมว่างกล้องพี่น้องถือไปนำพี่น้องพายไปนำ อันนี้พลาดบ่ได้พี่น้องเด้อพลาดโทรศัพท์ตกน้ำพี่น้องเด้ออันนี้วัดดวงเลยพี่น้องวัดดวงเลยพี่น้อง ห้ามพลาดเด็ดขาดพี่น้องนี่ ห้ามพลาดเด้อครับเด้อพี่น้อง นี่อู้บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องนี่ เราเพิ่งจะเปิดกล้องหลังก่อนเปิดได้บ่ล่ะเดี๋ยว เปิดจะได้กล้องหลังพี่น้อง ผมกับพายเรือบ่เป็นพี่น้องเด้อ หาหม่องมาเหมาะพี่น้อง <coughs> ฮะ ปั๊บปั๊บ เดี๋ยว ผมหาวิธี เปิดกล้องหลังกันเด้อ บรรยากาศดีขนาดพี่น้อง เบ็ดเฮา เบ็ดอ้ายเพิ่น แล้วผมจะหาหม่องตั้งกล้องก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวได้พี่น้องนะ อยู่ในแพพี่น้องอยู่ในแพ ห้ามพลาดเด้อพี่น้องเด้อพลาดคือตกน้ำเด้อพี่น้องโทรศัพท์ ต้องนั่งให้มีสมาธินั่งให้กึ่งกลางพี่น้อง เปลือกก็เอาไว้นี่พี่น้องเดี๋ยวต้นใส่เดี๋ยวอ้นศิลปะจะเก็บพี่น้อง หรือว่าจะเก็บใส่ถังเลยก็ได้พี่น้อง หลังแรกเขาพี่น้องนี่ บรรยากาศเนี่ยหายากเลยพี่น้องบ่ได้หาง่ายเลยพี่น้อง เบ็ดก็น่าจะ นี่แหละ ก็จำเบอร์บ่ได้อ้ายเรายากไว้ให้ ก็ยืมอ้ายเราใส่ก่อน เหี่ยหอยเชอรี่ บ่ปลาคอกินกับเอียนกินได้พี่น้องเด้อ นี่ ผมว่าสิไปไล่เก็บบรรยากาศ ฟังผลก่อนพี่น้อง หรือจะไปฟังนี่ก็ได้เอาฟังนี่ก็ได้พี่น้องใกล้ๆเฮานี่ มา พี่น้องมา ค่อยๆใจเย็น เพราะผมบ่ค่อยชำนาญนะพี่น้องเด้อเรือโอ้แพเด้อพี่น้องเด้อ ต้องสลับซ้ายสลับขวาไปพี่น้อง ห้ามพลาดเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมจินตนาการไปพี่น้อง ใจเย็นใจเย็น เฮาบ่ฝีมือเฮาใจเย็นพี่น้อง ตั้งสติก่อน พี่น้อง ผมสิไปเอาฟังพี่น้องมุมดีแฮงเหมือนกัน เพราะมีปลาหญ้าผักบุ้ง เดี๋ยว บ่ไปพายเรือบ่ไปพี่น้องเดี๋ยวเรียบเรียบเรียบ เรียบเรียบ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว เรียบหมุนเรียบหมุนตีเรียบบ่เป็นพี่น้องเดี๋ยว พี่น้อง เดี๋ยวจินตนาการ ตบ ตบจังไหนเดี๋ยวนะ ตบนู่น4 นาทีกว่าพี่น้องว่าใส่เบ็ดผู้ดังพี่น้อง พายบ่เป็นพายบ่เป็น เรียบบ่ไปโอ้แพ้บ่ไปหม้องเราต้องการพี่น้องเดี๋ยว พายบ่เป็น <laughs> ว่าสิใส่มุมไปบ่ได้อยู่นี่ <laughs> นี่มุมปากบุ้ง ยัง หมุนตำแหน่งมันได้บ่ฮู้ใจมัน หมุนฝั่งเดียวไปทั่วทีปทั่วแดนหมุนไปหมุนมาอยู่ เอานี่ละพี่น้องเอานี่ละ
ก็ลมก็พอแล้ว
เอานี่ละ ย้อนลงไปเลยพี่น้องย้อนลงไปเลย ปึ๊บ มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง นี่นี่นี่ โอ้ย <laughs> วันนี้แล้วพี่น้องนี่ หลังที่สองครับพี่น้อง นี่ หาอยู่หากินวิถีอีสานบ้านเฮา ห้ามดำเด้อ
เอาบานมันสิบ่ลากไปนำโบด
ปลามันถือมันก็แล่นจังซี่มันก็แล่นหน้าแล่นหลัง
โอ้
มันมีทุ่นซอยมันอยู่ ดึงแนบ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  หลังที่สองพี่น้องไปต่อไปต่อ ไป ต้องสลับ ข้างพี่น้องสลับข้าง สิพยายามใส่ข้างฝั่งนะพี่น้องนะ ใส่ข้างฝั่งไว้ปลาอยู่ฝั่งเอียนอยู่ฝั่ง ก็บ่ต้องใส่ห่างมันได้พี่น้อง ปล่อยไปจังซี่พี่น้อง กล้องเฮาก็ บ่ค่อยชัดปานใดเอานี่ละ อ้ายสองหลังแล้วไปต่อไปต่อพี่น้อง สองหลังแล้วสองหลังแล้ว เอาหลังสามเฮานี่แหละพี่น้อง เบรกเบรกเบรก กสิปิดไล่ แค่สามหลังนี่พี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมสิไปไล่สดให้เบิ่งใหม่ในไล่สดเด้อ อันนี้อัปโหลดวิดีโอให้เบิ่งเด้อ มื้ออื่นมาติดตามเด้อพี่น้องสิได้จักโตเด้อ อันนี้ลงอัปโหลดไว้ให้เบิ่ง กัน สามหลัง หลังที่สามมาก็เรียบร้อยพี่น้องย้อนตรงนี้เลยพี่น้องจมตรงนี้แหละ ขออนุญาตปิดไล่น้ำเพียงเท่านี้พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ